Hi everyone. Today we will have a new lesson about can and can't. Can and can't. Go! การใช้ can อย่างง่ายๆนะคะ can เนี่ยมีรูปประโยคบอกเล่าง่ายๆ โดยการวางตำแหน่งของมันอยู่ด้านหลังของประธานค่ะ แล้วต่อด้วยกริยาที่แสดงอาการหรือการกระทำของมันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I can run. I can run. ฉันสามารถวิ่งได้นะคะ I can run. แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถนำมาทำเป็นรูปปฏิเสธได้ โดยการเติมคำว่า not can not can not แปลว่าไม่สามารถนะ สามารถเขียนรูปย่อของคำว่า not ได้เป็นตัว n apostrophe t อ่านออกเสียงว่า can't can't นะคะ แปลว่าไม่สามารถนะคะ can't ตัวนี้มีตำแหน่งในการวางตำแหน่งเดียวกับคำว่า can คือวางอยู่หลังประธาน และมีกริยาหรือที่แสดงอาการหรือการกระทำตามหลังมันออกมานะคะ ยกตัวอย่างค่ะ I can't run. I can't run. ฉันไม่สามารถวิ่งได้นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ for example ค้างคาวภาษาอังกฤษเรียกว่า a bat a bat A bat can fly. A bat can fly. ค้างคาวสามารถบินได้ แต่เมื่อมันตาย ค้างคาวก็บินไม่ได้ เราจะออกประโยคนี้ว่า A bat can't fly. A bat can't fly. Can't fly. ค้างคาวไม่สามารถบินได้ Can't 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 fly can't fly ไม่เหมือนกันนะคะ กบสามารถกระโดดได้ กบ a frog A frog can jump. A frog can jump. กบสามารถกระโดดได้ A frog can jump. A frog can jump. กบไม่สามารถกระโดดได้ Can can't can กระโดด jumped can jump สามารถกระโดดได้ can't jump ไม่สามารถกระโดดได้ ลิง monkey ลิงสามารถปีนต้นไม้ได้ A monkey can climb tree. A monkey can climb trees. ลิงสามารถปีนต้นไม้ได้ A monkey can't climb tree. A monkey can't climb tree. ลิงไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ Can can't อยู่ดีๆนะคะ ต่อไปค่ะ ในลักษณะเดียวกันเมื่อมีประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ก็จะมีการนำมันประโยคนั้นมาสร้างเป็นประโยคคำถามได้นะคะ การสร้างประโยคคำถามจากรูปประโยคบอกเล่าธรรมดาที่ can นั้นวางหลังประธาน มีกริยาที่แสดงอาการหรือการกระทำจบประโยคจะต้องมีจุด full stop เราเรียกประโยคนี้ว่าบอกเล่า แต่เมื่อเราจะต้องการมาทำเป็นคำถาม ก็ทำได้ง่ายๆโดยการดึง can เนี่ยมาวางไว้หน้าประโยคเลยนะคะ แล้วจับประธานสลับที่กัน ส่วนที่เหลือกริยาเราก็จะดึงลงมานะคะด้านล่าง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งก็คือคำลงท้ายประโยคเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคำถามแทนค่ะ ไปดูกันนะคะตัวอย่างเช่น A panda can jump. A panda can jump. แพนด้าสามารถกระโดดได้ เปลี่ยนเป็นคำถาม สลับที่กันก็จะได้ว่า Can a panda jump? Can a panda jump? Can a panda jump? แพนด้ากระโดดได้หรือนะแพนด้ากระโดดได้หรือไม่ อย่างนี้เป็นต้น A bat can fly. A bat can fly. ค้างคาวสามารถบินได้ เมื่อเราจะนำเป็นเป็นประโยคคำถาม จะได้ว่า Can't a bat fly? Can't a bat fly? ค้างคาวสามารถบินได้หรือไม่ เห็นหรือยังคะ ในลักษณะเดียวกัน ประโยคคำถามก็จะมีการตอบได้สองแบบนะคะ can ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาหรืออาการที่แสดงการกระทำและมีเครื่องหมายคำถามนี้ ตอบได้สองแบบคือการตอบด้วย yes กับ no แต่คำถามที่วางท้ายประโยคก็จะต่างกัน โดยการใส่ not เมื่อเราตอบในรูปของการปฏิเสธ เช่น No ตามด้วยประธาน can't, no can't หรือ no cannot เห็นไหมคะ ไปดูกันค่ะ ประโยคต่อไปนี้นะคะจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดู เช่น panda นะคะ Can't a panda jump? Can't a panda jump? Panda กระโดดได้หรือเปล่า ใช่ไหมนะคะคำตอบก็คือไม่ได้ เราก็จะตอบว่า No, a panda can't jump. No, a panda can't jump. Panda ไม่สามารถกระโดดได้ Can't jump. Parrot คือนกแก้วนะคะ นกแก้วตัวนี้ประโยคคำถาม Can't a parrot fly? Can't a parrot fly? นะ parrot บินได้ไหม คำตอบก็คืออะไรคะ บินได้ เราก็จะตอบว่า Yes, a parrot can fly. A parrot can fly. จบแล้วนะคะ ไปทบทวนดูค่ะ บ๊ายบาย